สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันนางสาวกนกวรรณเอ็นอ่อน ช่องทางการรับฟังรับชมนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และทางช่อง YouTube รายการ Vintage Hit Song ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังมีสาระดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าก็คือรัชกาลที่สี่ทรงจัดการอย่างไรกับเรื่องช้างเหยียบนะ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง ค่ะ แต่ช่วงนี้เรามารับฟัง สาระดีๆ ช่วงพักรบพบพัฒนาค่ะ วันนี้ โดย โทษค่ะ วันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียม ลงพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยดำเนินการผสมเทียมให้กับ โค ของนาย นิด ณ บ้านโคกอารุณ ตำบลตาเบา อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ พร้อมกับติดตามลูกโคเกิดใหม่ และดำเนินการติดตามลูกโคเกิดพร้อมทั้งตรวจท้องโคของนาย เสื่อม เสามั่น ณ บ้านโชค ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราไม่ได้ ลงผสมเทียมให้แต่พี่น้องประชาชน แต่เราก็ยังได้ทำการติดตามว่า อาโคที่เราได้ผสมพันธุ์ไปให้นั้น ลูกโคได้เติบโตแข็งแรงดีไหม แล้วก็การให้อาหาร การให้อาหารโค ให้ถูกต้องไหมตามสภาพภูมิอากาศของแต่ละภาคจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะมีการแนะนำการให้ การให้การใช้ยาการ การดูแล รักษาโรค โคที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้ โคนั้นมีเนื้อที่ แน่นแล้วก็ไม่ติดโรค ด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับราษฎรในพื้นที่ สำหรับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมารับฟังกันนะคะว่า รัชกาลที่สี่ทรงจัดการอย่างไรกับเรื่องช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ